กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับช่องชะนีป่าเด้อ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง นางงามเพิ่น พ่อพ่อกับแม่เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮาก็เลยบ่อยากทักทาย บ่อยากกวนเพิ่น มาตอนนี้กำลังสิ ปิดผาสวม พ่อน้องอาเนยแม่น้องอาเนยพี่น้อง ดูดน้ำออกเบิดแล้วอันนี้นะ
ดูมันจ้า
เอาหาว่าน้ำเต็มอยู่
มันจะขี่จะไร
<laughs> หาว่าน้ำเต็มสวมอยู่ อ่าแต่พี่น้อง หึ เสียงเฮิมเฮิม เสียงอะไรเฮิมเฮิม โอ้มีแต่ขี้ดินดากแค่นี้
ขี่ขึ้นหลาเลย
โอ้ย ไปแล้ว
ครับ
ป้าน่ะยังลายอยู่คือบ่ดูดออกอันนี้นะ
พอแล้วเรื่อง
ตูดบ่เบิดน้ำบ่แม่นบ่แม่นท่อก้นห้องตูดบ่เบิดนะ
บ่
พยายามมัน
อืม
จับจับจับ
อย่ามันคันมันแดดมันก็บกเองมัน
นี่แหละจงจงไว้ละลายของอันอันเนยอันนี้สิเขาเป็นหมู
โอ้ยวางวางวาง เห็นปะ
อันนี้ดีเด้อ
ให้เราได้เลี้ยง
ผ่ายผ่ายผ่ายตกจุ่มลงเลย
เห็นมา
คอยเขียนหัว
เห็นมา
แล้วแต่น้องตาลพ่อใหญ่
เบิก
อืม
จอยพ่อน้องอเนย สามคนโอ้ยย่านตกตุ่มลงเด้
จับจับไปเด้อจับม่วงอะเด้อเด้อ
ระวังเด้อ
ตกตุ่มมันคนตกตุ่มกับใครแน่พอได้ลอยลิ้น
ระวังเด้อ
<laughs> อันนี้พาสิตกตุ่มน่ะติ
หยุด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 
อืมตูดติดตูดติด
ดันส่วนลงมาจังหน่อย
เบิ่งเบิ่ง
เออด้านสนมาจักหน่อย
มันขี่เข้ากันเลย
ลงมา
อย่ามันบ่บ่บ่
ดันเขาลงเขา
มัดมา
ตูด ตูดทางนี้บัดนี้
อย่ามันพอเลยทำนะ
โอ้
มันขี่คู่กันเออ
เออ โอ้ยไปเหยียบมันแล้วมันสิหัก
มันก็นิ่งแท้สัตว์ตัวนั้นน่ะ
เหยียบมันบ่ได้
เอาอ่อนโป๊ะเอายังพอทางนั้นก็คือกัน
มันปากมันบ่เกี่ยว
ตัวนี้เด้ทูดไปจังซี่เด้
เห็ดไหม้บ่เที่ยงเนาะ
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดมาบ่เที่ยง
ทูดตัวนี้ไปแล้วเอียงไปจังซี่บ่ได้บ่
ขามันบ่จับขึ้น เขียนอะไร
ตัวนั้นเที่ยงบ่
อืม
ตัวนี้ก็สวดยามัน
พอนะพอพอ
เออสวดทั้งผู้ใหญ่น่ะสวด
แต่ว่าเอาอันเอาเหล็กเพิ่นเอาเหล็กอันนั้นให้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ไปเอา ปลาเสือเสือกเสือก
อืม อ่ายังอีกอันหนึ่ง
เออพอดีเลย บ่ฮักดอก
อันนี้ขี่เป็นคนแรกเลย <laughs> แล้วน่ะนี่บ่มีไผไผให้มันนั่งก็ต้องจัดการเอง
อืมท่านผู้ชม เพิ่นกำลังห้องน้ำเพิ่นกำลังสีสำเร็จเนาะเพิ่นกระสาบแต่ทางในแล้วพี่น้องทางนอกเพิ่นยังบ่ได้สาบ จักเพิ่นสิได้สาบหรือบ่หรือว่าแนวใดเนาะ แต่ว่าทางในเพิ่นสาบเป็นที่เรียบร้อยพ่อใหญ่จ่อยมาเฮ็ดซอย <coughs> อ่าน้องนัดกำลังสิกินหยังนะพี่น้อง
โอ้ยเจ็บแล้วพ่อใหญ่อะเหตุมือแล้วพี่น้องเอ้ย
ห่างกันนี่ มา
ค่อยค่อยค่อย
เอาเด้อเด้อ
จนตายเลยนะ
เอามาผีกว่าย่อมาจะถอดผีกว่า มันสิหนีบมือพ่อใหญ่นั่น
วางก่อนวางก่อน
ค่อยค่อยค่อย
ตีตีตี
วางก่อน
นะใส่พ่อ นะใส่เจ้าเจ็บนะใส่
โอ้ย
มันทับมือเจ้าบ่ มา
ธรรมดาเลย
เกิดอุบัติเหตุพี่น้อง
มันนัก
พาห้องน้ำทับมือพ่อใหญ่
แป๊บนึง
กระดูกบ่ได้หักบ่พ่อ
หายใจก่อน
เรื่องนึกว่ากระดูกหักสิพาพ่อใหญ่ไปหาหมอ บ่พาไปบ่ได้ได้อนี่อันนี้คู่ค่าเฮาไปใส่กับไปนำกัน
คือบ่โดดเอาให้เบิด
อย่ามาใช่ไหม
ลงไปดูดนะนั่น <laughs> เป่าลมใหญ่ๆ
มาบ่
หนึ่งสองสอง
สาม
ติดจะ
หืม
เออ
เอ้ย
คอยเด้อคอยเด้อ
เอ้ยคอยเด้อ
ระวังมือพ่อนั่น จับง่วงแล้วนะ
โอ้ยต้องปาดเต็งว่ะเอามีดนะมาปาดออก มันบ่ได้ดอก
เฮ็ดล่างเพราะเวลาจะถอด
อ่าเลือดอีก
พูดพูดไปแล้วเนี่ย
เอาหัวขึ้น
กายไปกายบอกไปอีกนิดนึง
บอกห่วยรถก้นให้เจ้านะ เออเอาลงรถเออเออ
โอ้ยเช็ด
เอาเสือกเชือกเอาไป
ระวังระวังมืออีก
เอาไป
วางมือเด้อ
เอาออกก่อนเอา สายมันออกก่อน เชือกอ่ะ ครับ นี่
อีหยังอีแหละ จะเป็นบ่าวตายตกสวมไหม
ว่าได้สิบยก
ค่อยค่อยค่อยๆมันสิทับมือนะค่อยๆค่อยเด้อบ่าวตายเด้อ
ลงลงลงยกยก
ตูดเอาเต็งว่ะ
ยกทางนี้ยก
ระวังมือเด้อ
ดูข้างล่าง
เต็งว่าตูดเอานะ
เอาอันนั้นมันออก
พ่อใหญ่ก็ได้พ่อพ่อเอาเอาเอา
เจียวเจียว
ลงมา
โอ้ยพากันไปดึง
เจียวแล้ว
โอ้ยแบบไปจีกนะหัน
อยู่ใน
เจียวแล้วเลยมาแล้ว
พากันไปดึงอยู่กลางสวนเลยแหละ
เออ
เฮ้ยนี่มันคือบอกกระลุกลงว่าน่ะ
เต็งว่าเอามีดนะมาปาดเอา
มันห้องมันเท่ขึ้นกระดาษ
บ่บ่คุณ
<laughs>
เฮ้ย
เออ
อีลาบ่ต้องไป
อ่ะโค้งลง
อีลาบ่ต้องไปถ่ายอยู่หันเด้ออีลา
ปล่อยโค้ง
มือมือตาย
เข้าห้องน้ำอีลาเลยแล้วแล้ว
ปล่อยปล่อย
เออ
เออ
ปล่อยทางนั้น
สบายดีพี่น้อง
ลงลง
ตูดตูดเอาเด้อหันในมือพ่อใหญ่นะตูดเอา
มือไว้
เอามือออก
เอาหนึ่งสองสาม
มือออกได้ตูดได้นะพี่น้อง
หยุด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 
อยู่ทางนี้นะ
ว่ามันสวบมาพี่แห้งบ่บ่
บอข้างล่างบอไม่ใช่
เดี๋ยวมา
อืมเอาตาย
เออ
ยอดเยี่ยม
พอแน่
ได้ละ
มาแล้วก็ตูดเอา
ขึ้นมาเข้ามา
อืม
เออ
อืม
ถอยออกมา
แก้เสื้อก่อนนะ
ตูดเอาบัดนี้
แค่เชือก ก็ได้มุดเข้าทางนี้ไม่ยาก
เอาปูนมาแปะบัดนี้บ่ให้น้ำเข้าบัด
ได้ถอดหรอ
แล้วเป็นที่เรียบร้อย
ถอดระบาย
โทรสวมน้องอาเนย
บนระบายขี่
ห้องน้ำเข้าได้
เอา
มีแต่ระวังงัวแหละ
แล้วก็ต่อซ้าย
โอ้ยบ่ยากมันฮักดอกขึ้นรถควายขึ้นรถ
ต่อ
บ่ฮักบ่
ต่อแป๊บตัวนี้มาหนีเวลาเขาล่างเผื่อมันตรอกลงมานี่ตัวนี้ก็ต่อมานี้
แม่น แม่นความ
ต่อลงมานี้ตัวนี้
เลดคลองเลยบัด
เพราะว่านี่ลงมานี่เหตุข้องไปจากที่
เฮ็ดคลองลงหน้านะพ่อ
แต่จะไปเดได้นี่บางว่าเขาตำบริหารอีก
<coughs>
จุดไม่อีกวะ
เดี๋ยวเบิ่ง
เดี๋ยวมาไก
เดี๋ยว
ได้อีกป่ะ มาป่ะ
ทางไพ่บ่
ค้างไพ่อะไรแย่เขานะพ่อ
นี่ได้นี่คือบวกบ่
อืม
พอพอเอาอีกบ่ไปหน่อยหนึง
เอาเข่าขึ้นแล้ว
อืมเออพอแล้วพอแล้ว
พอพอ
แล้วโอเคแล้ว
ลาดอยู่นี่ ลาดปูนอ้อม
เรียมแล้ว
ไปปูนอ้อมบัดนี้
มันเข่าไปคุ้งหัวเข่าคุ้ง
ก็เป็นการที่ว่าสำเร็จเนาะ
ลาดปูนเลยเลยแล้ว
แถวข้างๆนี่เอาอันมาต้นมะฮุ่งมาปลูกใส่
ให้เห็ดขอกไก่เลย
ตัวนี้ก็ทุ่มนี่เราบอก
<laughs>
ตัวนี้วางนี่เขาค้ำไม่ที่
พอดีพอดี
เอาแล้ว
พอดีเฮ็ดบ่อนงามๆขอบคุณหลายๆ
ไปดิพี่น้อง
เออ
วันนี้ ได้ละบาทนี่
อ่า
อย่าอย่าเนี่ยอย่า
เนยเขาได้เลยบัด
น้องน้องนัดไปล่องก่อนไปอยู่เทิง
เข้า เพิ่นก็ยังบ่
<laughs>
บ่หาเนยเขาได้เลยบัด
เมื่อวานน้องกิ๊กกี้อยากข่าวอยู่บ้าน <laughs> เว้าลิ้นเว้าหัวพี่น้องเอ้ยเว้านัวหัวม่วน ซ้ำไก่ของพ่อใหญ่
ออกอยู่
มาเข้ามาสวนก่อนพี่น้องเอ้ย สวนแม่ใหญ่จื้น เพิ่นมาจดปีเกิดวันเกิดเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเอาไปใส่ปึ้มสำมะโนครัว สำมะโนครัวตัวเลขคือว่ามีมีใบยั่งยืนว่า เป็นคนลาวที่แท้จริงประมาณนี้นะพี่น้อง น้องไอคิวก็มาจดน้องอเนยก็มาจดเขาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ปีเกิดวันเกิด <coughs> คลิปนี้เราก็จะขอลาคลิปเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าได้เด้อพี่น้อง พบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยกล่าวคำว่าสบายดี